ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของ Young Avengers กันบ้างครับ ซึ่งทางโปรดิวเซอร์ของ Marvel Studio ได้ออกมาบอกว่า ยังไม่มีโปรเจกต์ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Young Avengers ในตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปทราบรายละเอียดตรงนั้นนะครับอัคระมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix เนี่ย และอยากดูแบบพรีเมียม อัคระแนะนำ Netflix Premium จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ แน่นอนว่าเรื่องราวของ Young Avengers นั้นเนี่ยแฟนๆ หลายคนต่างลุ้น และก็พูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องราวของ Young Avengers เนื่องจากว่าเหตุการณ์ในเฟสที่ 4 ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยทาง Marvel Studio เหมือนจะหว่านเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวละครใหม่ๆ และตัวละครพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วแทบจะเป็นสมาชิกของ Young Avengers ใน comic เกือบทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมิส Marvel คิดโลกิ วิกแคนกับสเปดลูกชายของวานด้านะครับ ซึ่งตัวละครวิกแคนฉบับเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย ก็มีข่าวว่าจะมาปรากฏอยู่ในซีรีส์ Agatha Coven of Chaos ครับ ซึ่งสื่อต่างๆ ก็เดาว่าโจล็อกจะมารับบทนี้นะครับ เคทบิชอป อเมริกาชาเวตเพเทรียตรวมถึงแคสซี่แลงที่เราจะได้เห็นเธอปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ การหว่านเมล็ดพันธุ์ของตัวละครเหล่านี้ของทาง Marvel Studio นั้นเนี่ย อัครเชื่อว่ามันมีความหมายแอบแฝงอย่างมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อจะฟอร์มทีมใหม่ ซึ่งถ้าทาง Marvel Studio จะรวมตัวกลุ่มของ Young Avengers จริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ แต่จากแผนการที่ผ่านมาการประกาศเรื่องราววันกำหนดฉาย หรือแม้แต่หนังและก็ซีรีส์เรื่องต่างๆ ที่เป็นแผนในอนาคตของทาง Marvel Studio นั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการเอ่ยถึง Young Avengers แม้แต่นิดเดียวนะครับ สิ่งที่เป็นการพูดถึงกันเนี่ยเป็นกระแสจากสื่อ หรือเรื่องราวที่แฟนคลับต่างคาดเดากันมาทั้งนั้นนะครับ แน่นอนว่าสตีเฟนบรูซาร์ดครับโปรดิวเซอร์ของทาง Marvel เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ แล้วก็ได้ถูกถามถึงเรื่องราวของ Young Avengers ซึ่งเขาเองเนี่ยก็บอกว่าธีมหลักของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเฟสที่ 4 นั้น เป็นการแนะนำฮีโร่ตัวใหม่ๆ ที่เป็น next generation นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้เกิดตัวละครเพิ่มเติมขึ้นมามากมาย ในจักรวาลของ MCU ของเรา ซึ่งก็ต้องทำให้หลายคนต่างผิดหวังนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการแนะนำตัวละครใหม่ๆแต่ทางสตูดิโอเองก็ยังไม่ได้มีโปรเจกต์ที่จะพูดถึงเหล่า Young Avenger นี้นั่นเองครับซึ่งก็ต้องทำให้หลายคนผิดหวังไปตามๆกันถึงแม้ว่าทิศทางที่เกิดขึ้นเราจะคาดเดาไปในทางนั้นนะครับแต่เขาเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องรอหลังจบเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์สำคัญและทำให้เรื่องราวของ Young Avengers สามารถกำเนิดขึ้นมาได้แต่ถ้าจะว่าไปถ้าถึงณตอนนั้นแล้วเนี่ยนักแสดงเองก็อาจจะต้องโตขึ้นเรื่อยๆและ Young Avengers เองก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตามที่ทางสตูดิโอก็ไม่ได้วางแผนไว้ด้วยเช่นกันตัวละครที่อัคราพูดมาทั้งหมดก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะครบทีม Young Avenger แล้วเหลือแต่ไอรอนแลดผู้ก่อตั้งทีมนี้หรือแม้แต่ตัวละครฮักลิงเองซึ่งตัวละคร2ตัวนี้ก็อาจจะมาปรากฏในหนังหรือซีรีส์เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์ของเควินไฟกี้เองครับเมื่อปีที่แล้วที่ถูกถามจากทางสื่อ MTV News ซึ่งไฟกี้เองก็ถูกถามว่าทำไมยังไม่มีการประกาศเรื่องราวของทีม Young Avengers สักทีนะครับซึ่งแน่นอนว่าไฟกี้เองเนี่ยก็ตอบไปในทิศทางเดียวกับสตีเฟนว่าเรื่องราวของ Young Avenger นั้นยังไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นและก็ยังไม่ได้มีแผนการนี้ที่จะรองรับขึ้นมาครับเพราะว่าประเด็นหลักหรือเป้าหมายหลักของ MCU ในเฟสที่ 4 นั้นเป็นการแนะนำตัวละครและตัวละครพวกเขาเหล่านั้นยังไม่ได้มีกลุ่มอะไรเกิดขึ้นเป็นของตัวเองนะครับแน่นอนว่าโปรเจกต์ Young Avengers นั้นเราต้องตั้งตารอเราต้องรอหลังจากเหตุการณ์ The Kang Dynasty แล้วล่ะครับหรือไม่ก็หลังจบเหตุการณ์ Secret War ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลานานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ในอนาคตถ้าทางสตูดิโอมีการเปลี่ยนแผนเพื่อให้เข้ากับกระแสและก็ทิศทางที่จะเกิดขึ้นครับ Young Avengers จะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของเวลาที่เราต้องตั้งตารอแต่ถึงอย่างไรนะตอนนี้เราต้องไปรอลุ้นกับหนังเปิดตัวเฟสที่ 5 อย่าง Ant-Man and the Wasp Quantumania ซึ่งในบ้านเราเองจะมีการจัดรอบปฐมทัศน์หรือรอบสื่อมวลชนในวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้แล้วก็จะฉายพร้อมกันทั่วประเทศในวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาให้กำลังใจตัวละครแคสซี่แลงหนึ่งในตัวละคร Young Avenger ใน comic ที่เธอนั้นอาจจะเป็นตัวหลักสำคัญให้กับเรื่องราวในจักรวาล MCU ในอนาคตด้วยนะครับเอาเป็นว่าก่อนจบคลิปนี้ไปเนี่ยก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกเนี่ยอย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน NF Theater ที่อัคระแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับ Young Avengers สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Akara Channel นะครับโดยเฉพาะผู้สนับสนุนคนล่าสุดอย่างคุณเด็กกะปิคุณครูไมคอนเผ่าพันธุ์อีเทอร์นอลนะครับคุณอินเดดฟาคุณพิรนันท์คุณรูไฟฟ์คุณก้ารบพิชิตพลานคุณโจนักครินคุณชินจังคุณอัตพลทอ W คุณดูรักแร้โอเคคุณชายัน 520 คุณโชติกรทัพทิมลา คุณชานนท์ลิมาวรารัตน์คุณป๋องแปง คุณดราก้อนทีเอชคุณฟรานเซสโกทอดเต๋า คุณมุมโซม คุณดรีมฟอเรนต์คุณนัทอีทีครูแต้สอนกีตาร์คุณณวันทรพระรางกูล คุณยังกำไมดีกิ คุณปุณทวีสิน คุณฟาดุลคาเด คุณไฟนอลซีซั่น และคุณปฏิพันธ์เกตพดุงครับ รวมถึงสมาชิกคนอื่น ๆ ที่เคยสนับสนุนช่องของเราอีกด้วยนะครับ